こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะฮะนั่นก็คือน้องชูนะนั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวในเรื่องริมารุเนาะเป็นคนที่คอยดูแลริมารุนะฮะก็ถ้าใครจำได้เนี่ยน้องก็ประมาณนี้เลยหัวชมพูนะพี่ก็อีโวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพี่ได้ buff Midas มาด้วยนะเมื่อกี้ก็สุ่มไปเล่นๆนะฮะได้มาพร้อมกับ buff ระยะ 3 นะนี่เลยนะครับก็เป็น buff ที่ OP มากๆเลยนะครับสำหรับน้องชูนะนะของอีโวของน้องนะครับก็คือ นี่เลย Demon Flower นะก็จะเป็น ดอกไม้นะฮะตัวนี้เลยใช้แสงนะครับ1อันนะแล้วก็ใช้ลุง1ใช้สีชมพู4นะครับส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้เลยสามารถแลกได้นะครับใช้แค่อันเดียวนะทุกคน พอได้มาปุ๊บเราก็อีโวตรงนี้เลยน้องชูนะนะครับไม่สามารถ re stat ได้นะครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละคร support นะไม่สามารถ re stat ได้นะครับก็คือตามดีตามเกิดอะได้ stat ไหนมาก็ถือว่าโชคดีแล้วกันพี่ได้ stat A มานะครับถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับระยะคือน้องเขาเนี่ยจะคุ้มมากเลยนะครับที่มีระยะเนาะเพราะว่าตัวละครของน้องมีความสามารถพิเศษนะครับเดี๋ยวความสามารถพิเศษนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยตอนนี้ร้าน STARBUX มีบริการฟาร์มเพชร map Anime Defender แล้วนะครับมีทั้ง ID เทพตัวละคร mythic สุดโหดส่วนใครที่ขาดเพชรหรือไม่ได้ฟาร์มนะครับทางร้านยังมีบริการฟาร์มเพชรขาย reroll และยังขายลูกเต๋า re stat อีกด้วยนะแถมยังมีตัวละคร shiny เกือบทุกตัวในเกมให้เลือกอีกเพียบและยังมีบริการ map อื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนไปเลือกกันได้เติม Robux หรือ gift card ก็ย่อมปลอดภัย 100% ใครที่สนใจนะครับพี่ก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายเลยนะก็อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับโอเคครับผมก็ตัดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครของน้องชูนะนะครับหรือว่า Pink Demon เนี่ยวางเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 นะครับ buff Midas แล้วก็ระยะด้วยนะก็จะเป็น buff ที่พี่คิดว่าน่าจะโกงสุดๆแล้วนะครับสำหรับน้องตอนนี้เนาะเรามาดูรีวิวตอนที่น้องโดน nerf นี่แหละวันเริ่มต้นนะครับทุกคนก็จะได้ตังค์แค่115เนาะต่อ wave อันนี้ก็คือต่อ wave นะทุกคนแล้วก็ระยะ 18.9 นะครับ cooldown เนี่ยไม่จำเป็นต้องสนใจเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับมาดู skill กันครับว่าเพิ่มตังค์ครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับแล้วมาดูกี่ตัวเนาะ ปึ๊บ ได้มา 1,150 ครับเมื่อกี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าดูดกี่ตัวแต่เห็นว่ามันดูดน้อยมากๆเลยนะสังเกตได้เลยนะครับว่ามอนเนี่ยอยู่ในวงของน้องแล้วนะครับแต่น้องเนี่ยก็ยังดูดมาได้แบบแค่นิดเดียวนะคือดูดได้ไม่หมดนะครับคือ patch ก่อนเนี่ยจะดูดได้หมดเลยนะอันนี้เหมือนน้องโดน nerf มาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นแรกกันเลยนะครับ 2,000 up ไปเลยเราก็จะได้ตังค์ต่อ wave นะครับ138ครับกด skill ดู ปึ๊บ ก็จะได้ 1,380 นะครับทำไมมันเหมือนมันได้เท่าเดิมเลยเดี๋ยวเรา up กันเลยแล้วกันนะฮะ 3,500 up ไปเลยก็จะได้ตังค์ต่อ wave อยู่ที่ 241 นะครับอ๋อเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าตัวละครของน้องเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ปั๊มเงินได้อย่างเดียวนะครับตัวที่โดนน้องเนี่ยดูดนะครับหรือว่าดูดพลังหรือว่าดูดตังเข้ามาเนี่ยจะติด slow ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่กดให้ดูนี่จะติด stun แล้วก็ติด slow ด้วยนะนี่เลยก็ถือว่าเป็นตัวที่ OP มากๆเลยนะครับ CC ได้ด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่ 4 กันเลยแล้วกันนะครับ up ไปเลยเราก็จะได้ตังค์ต่อ wave นะครับเป็น 333 แล้วนะต่อ wave แล้วก็ระยะเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 23.9 นะครับ ถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ยก็คือมันจะโกงมากๆเลยนะ จะดูดทั้งวงเลย แต่อันนี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับที่โดน nerf ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดู skill กดกันว่าจะโดนกี่ตัว แล้วก็ได้ตังค์เท่าไหร่ได้ 3,335 นะครับผม เหมือนว่าจะดูดแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะทุกคน เหมือนจำกัดไว้แค่นี้นะเหมือนว่าจะดูดไว้แค่นี้จริงๆเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ 7,000 ปั๊บ แล้วก็จะได้ตังค์ต่อ wave นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 442 แล้วนะครับ ระยะก็จะเป็น 26.4 นะ นี่เลย มาดู skill กดกันนะครับ ดูดเท่าเดิมนะแต่ได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 4,400 นะ ก็ถือว่าได้ตังค์เยอะนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ 8,500 อัพไปเลย น้องชูนะก็จะได้ตังค์ต่อ wave นะครับ อยู่ที่ 529 นะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันว่าได้เท่าไหร่ 5,290 นะครับ ก็เท่าที่พี่ดูนะครับ น่าจะดูดประมาณ 10 กว่าตัวเนาะ ก็ไม่น่าจะเกินนี้ แล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้ด้วย วงถือว่ากว้างเอาเรื่องนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ 10,000 นะ อัพไปเลย ก็จะได้ตังค์เพิ่มมาเป็น 586 นะครับ มาดูกันว่า skill จะได้เท่าไหร่ ปึ๊บ 5,800 นะครับ ได้น้อยมากนะ เอาจริงๆจากเมื่อกี้นะครับ ไม่ต่างกันเลย แค่เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่ 8 กันเลยแล้วกันนะครับ 11,000 อัพไปเลย อันนี้ก็คือตันของน้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชูนะเนี่ยจะวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน วางได้แค่ตัวเดียวเนาะ เมื่อเราอัพตันนะครับ เราจะได้ตังค์ต่อ wave อยู่ที่ 667 นะครับ ระยะ 35.2 เนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ ว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่แล้วจะดูดเยอะมากกว่าเดิมไหมปึ๊บ ดูดเท่าเดิมครับ ได้ตังค์6,670 นะครับผมเดี๋ยวเผื่อไม่ชัวร์นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะรอ skill cooldown แล้วกดให้ดูใหม่ โอเคครับ cooldown เสร็จแล้วเรียบร้อย มาดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าเดิมหรือเปล่า ก็ได้ตังค์เท่าเดิมนะครับทุกคน ก็ถือว่า nerf มาน่าเกลียดอยู่นะ <laughs> พี่ว่าก็ nerf มาน่าเกลียดอยู่แต่ตัวมันก็ได้ตังค์เยอะนะครับ ก็ว่าน้องไม่ได้เนาะคือตอนแรกน้อง OP เกินไป อันนี้คือ nerf มาเยอะมากๆนะครับสำหรับพี่เนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวละครของน้องเนี่ยสามารถ slow ได้ ถ้ามอนไม่เยอะอย่างนี้นะครับ คือสบายเลยเอาไปลงหอคอย เอาไปลงด่านใหม่นะครับ พี่บอกเลยว่าง่ายไหวชิวเลย และ cooldown แบบกดได้รัวๆ30 วิปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นปะแป๊บเดียวได้ตังค์แป๊บเดียวได้ตังค์คือเว็บไม่จำเป็นต้องรีครับ แค่กด skill ก็ได้ตังค์แล้ว อันนี้แหละคือความ OP ของน้องนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้องชูนะนะครับ หรือว่า Pink Demon เนาะก็เป็นตัวละครที่ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มตังค์ได้ แล้วก็เป็นตัวเดียวด้วยนะครับ ที่สามารถปั๊มตังค์โดยเว็บไม่รีได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโดน nerf ปั๊มได้แค่ประมาณ 10 กว่าตัวเองนะ ก็ทำใจเล่นไป แต่ก็ยังเป็นตัวที่โกงนะครับ ไม่ได้แย่เลย พี่คิดว่ายังเล่นได้นะครับ เอาไปลงหอคอยอะไรพวกนี้เนี่ยด่านใหม่นะครับด่าน Nightmare อะไรพวกนี้พี่ว่าก็ยังจำเป็นนะครับ ใครที่ไม่มีเนี่ยแนะนำให้หาเลยนะ เป็นตัวละครที่แนะนำมากและ support ดีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย